สวัสดีครับ ผมตุ้มบ้านพระเครื่องครับ พระเครื่องเก่าเก็บ พระเครื่องเก็บสะสมบูชา นำมาให้ท่านเลือกชมเลือกหาเลือกเช่าบูชา ท่านใดสนใจเช่าบูชา พระเครื่องของผมทักมาได้ที่ ไอ ดี เอ ดี วี แอล แปดเก้าแปดเก้า เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สาม หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ไอ ดี ไลน์ ที่หน้าจอทักทายเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ท่านใดอยากได้พระอะไร อยากให้ผมเสาะหาให้ผมค้นหาให้เจอเลยครับยินดีครับ ส่วนท่านใดมีคำติชมคำแนะนำเชิญเลยครับ ยินดีครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าสิบแปดแล้วครับ เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปไปหนึ่งวัน หนึ่ง อี พี เนื่องจากเมื่อวานมีฟุตบอลทีมชาติไทยแข่ง หนึ่งเลยก็คือ พอมีฟุตบอลแข่งก็ยอดคนดูก็อาจจะน้อยส่วนมากคนดูจะไปลุ้นฟุตบอลกันทีมไทยนะครับ ผมก็หนึ่งในแฟนบอลทีมชาติไทย เมื่อวานก็เลยหยุดไปหนึ่งวันชมบอล ดีใจกับทีมไทยด้วยนะครับ ดีใจด้วยครับ ชื่นชมน้องๆทุกท่าน สู้ๆครับ เป็นกำลังใจเชียร์ตลอดไปครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าสิบแปด มี ยี่สิบแปด องค์ ยี่สิบแปด รายการ รายการละ สองร้อย บาท ส่งให้ฟรีครับ ส่งให้ฟรี วันนี้ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษ ผมจะนำเสนอพระสมเด็จ พระเนื้อผงรูปทรงสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก มีทั้งเก่าทั้งใหม่ มีทั้งเก็บแบบแค่ชื่นชอบ เก็บแค่ชอบ แล้วก็มีทั้งเช่ามาจากวัด ให้ท่านชมไปก่อนนะครับนี่ครับ อี พี วันนี้ครับ นำเสนอแบบนี้มั่งครับ เผื่อท่านสายสมเด็จ ถูกอกถูกใจมีมุมมีทางก็มาจัดไปเลยครับ ครับ ครับได้ของดีไปครับผมก็ยินดีกับท่านด้วยครับ นี่ครับเป็นพระที่ผมเก็บครับครับ ส่วนใหญ่พระที่ใหม่ ผมจะเช่าหามาจากวัดโดยตรงครับ ส่วนที่ดูเก่าๆ อันนั้นผมก็เก็บเฉพาะที่ผมชอบนะครับ ผมเอาเท่าที่ผมชอบครับ ครับ ไปรายการแรก อี พี นี้เลยครับ นี่ครับ ไปสมเด็จก่อนเลยครับ สมเด็จครับ ครับ อยู่นะหา เนื้อหาครับ ชอบไหมครับ ชอบมาจัดไปเลยครับ มีมุมมีทางมาจัดไปเลย สองร้อยเท่านั้นส่งให้ฟรีอีกต่างหาก นะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ ครับ อันนี้ผม องค์นี้ผมก็เก็บ ที่ผมชอบนะครับ อ่า พิมพ์ทรงดีเนื้อหาเก่าๆหนึกๆนุ่มๆมันๆ อ่า ผมก็เก็บครับ ถูกอกถูกใจทักมานะครับ รายการที่สององค์ที่สองครับ นะครับปั๊บ อันนี้น่าจะเป็นพระคุณละมูลวัดสุทัศน์ครับ ผมก็ได้มีโอกาสไปบริเวณนั้นบ่อยครับ นี่ครับด้านหลังเป็นรูปเสาชิงช้าวัดสุทัศน์ครับ ครับ ครับ นะครับ อ่า พี พี นี้ได้ไฟมาช่วย นะครับนะครับ แต่เรื่องมุมกล้องผมก็ยังไม่ค่อยเก่งครับ นะครับ ชัดไหมครับ ขอบคุณท่านที่กรุณาเช่าหาบูชาผมไป ผมก็จะมา นำมาซื้ออุปกรณ์เพื่อให้การลงคลิป สมบูรณ์แบบ นะครับ อันนี้วัดระฆังครับ อันนี้ อันนี้ผมก็เช่ามาจากวัดนะครับ ครับ แต่บางองค์ผมก็จำปีไม่ได้ครับ แต่ก็ยี่สิบสามสิบปีครับ เก็บไปยี่สิบสามสิบปีครับ ครับ ที่จริงอยู่ในกล่องครับ แต่ว่าผมเอากล่องออกแล้วก็ ทีนี้หากล่องคู่กับองค์พระ จับคู่กันไม่ได้เลยครับ บางองค์ผมก็เอามา ห้อยขึ้นคอ ใส่ตลับขึ้นคอ องค์ต่อไปครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อแพรครับ อ่า ผมก็ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีครับ อ่า ท่านใดรู้จักมักคุ้น มีมุมมีทางก็มาจัดไปครับ นี่ก็มาเช่ามาจากวัดครับ นี่ครับ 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 หลวงปู่ภูแส อันนี้แสยิด ครับ แสยิดนี่ผมก็เช่ามาจากวัดนะครับ นี่ครับ วัดอินทร์บางขุนพรหมครับ วัดอินทร์บางขุนพรหมอยู่ตรงสามเสนครับ นี่ครับ ครับ ชัดไหมครับ พี่ๆครับ น่าจะชัดนะครับ ครับ ผมต้องไปเรียนรู้เรื่องมุมกล้องอีก สักหน่อยครับ รายการต่อไปนี่ก็มาจากวัดแตกลายงาม เมื่อก่อนผมชอบแตกลายงามมากๆเลยครับ นี่ครับ แตกลายงามมากๆ ครับ ได้เห็นรูป พระ สมเด็จพิมพ์ใหญ่แตกลายงา อยู่องค์หนึ่ง น่าจะขออนุญาตเอ่ยเอ่ยชื่อนะครับ น่าจะเป็นของท่านอาจารย์รังสรรค์ต่อสุวรรณครับโอ้โหองค์นั้นผมชอบมากๆเลยครับ องค์ที่ท่านทำโปสเตอร์ครับ องค์นั้น สุดยอดเลยครับเลย ครับ แต่คงจะฝังใจมั้งครับผมก็เลยชอบองค์ที่เป็นแบบแตกลายงาผมชอบองค์นั้นมากๆเลยครับ โอ้โหสวยแบบ สวยมากๆครับองค์ของท่านอาจารย์องค์นั้น ครับ อย่างเราๆท่านๆอย่างนั้นถ้า เอื้อมไม่ถึงไม่ไหวใช้แบบนี้แทนได้ครับนี่ครับ ครับ ครับพุทธคุณครับพุทธคุณครับเช่ามาจากวัดเลยครับ ครับ เดี๋ยวมีแตกลายงายองค์ครับเดี๋ยวให้ดูก็เช่ามาจากวัด นี่สมเด็จ ถ้าเก้าชั้น เป็นอะไรเอ่ย อ่าอันนี้ผมจำไม่ได้ หลวงพ่อ ครับครับ ครับ นี่ผมจำไม่ได้แล้วครับ เนื้อหาเก่าเลยครับนี่ครับ ท่านดูเนื้อหาเลยครับด้านข้างครับ ครับ ครับ รายการต่อไปครับนี่นี่ผมก็ นี่ครับ ดูครับ ครับ นี่ครับ พระน่าค้นหา เนื้อเก่าๆ พิมพ์ทรงคมๆชัดๆแต่เราไม่รู้ว่าออกวัดไหนครับ นี่ครับไม่ทราบ หลวงพ่อไม่ทราบวัดไม่ทราบปี เผื่อมีท่านใดท่านหนึ่งรู้จัก มีมุมมีทางก็มาจัดไปเลยครับ รายการต่อไปครับนี่ครับ อันนี้เนื้อหนึกๆเนื้อหนึกๆนุ่มๆแน่นๆเลยครับนี่ครับ พิมพ์ทรงสวยๆเลยครับอันนี้ก็ไม่ทราบวัดนะครับ ครับ นะครับผมเก็บครับอย่างนี้เนื้อเก่าๆนะครับนี่ครับความเก่าครับ ครับ รอยยางติด ในตลับพระติดมาในองค์พระนี่ครับ ดูเนื้อพี่ดูเนื้อครับท่านดูเนื้อครับ นะครับ รายการต่อไปครับ ครับ อ่านี่ก็เช่ามาจากวัด ก็เอามาใส่ตลับห้อยคอไม่ได้ใส่ กล่องเดิมไว้ จำไม่ได้นะครับ ครับ ครับ มีอยู่องค์หนึ่งผมไปเช่าที่วัด หัวลำโพงไปขออนุญาตเจ้าหน้าที่ คัดเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ให้เลือกครับ ก็จะไม่ให้เลือก ผมก็แอบแอบ ขอเลือกองค์สวยๆผมก็จำไม่ได้แล้วว่าองค์ไหนครับ ยี่สิบสามสิบปีแล้วครับ เป็นสมเด็จบางขุนพรหม รุ่นอะไรสักอย่างครับนี่ครับ ครับอันนี้ก็ย้อนยุคครับไม่ทราบว่ารุ่นอะไร ครับ อันนี้ไม่ได้ไปเช่า มาจากวัดครับเพราะว่าการเดินทางไป วัดเกตก็ผมก็ค่อนข้างลำบากครับ นะครับ อันนี้เก็บสะสมไว้ครับ ครับรายการต่อไปครับ อ่าอันนี้เป็นเจ้าคุณนอมั้งครับ สมเด็จเจ้าคุณนอ นะครับเป็น เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบครับ นะครับ เป็นพระที่ น่าเลื่อมใสศรัทธามากๆเลยครับ ท่านเจ้าคุณนรรัตน์ราชมานิตแห่งวัดเทพศิรินทราวาสครับ นะครับสมเด็จของท่านครับ นี่มีรอยชำรุด บุ่มบนหน่อยตามสภาพครับ ตามสภาพครับ ต่อไป อ่านี่ครับท่านดูองค์นี้ครับเนื้อหาเป็นไงครับ ครับเก่าไหมครับ องค์พระคมไหมครับเส้นซุ้มคมไหมครับนี่ครับ นี่ครับ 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 รุ่นทุนเกล้าครับ รุ่นทุนเกล้าครับครับ ครับ สวยไหมครับเก่าไหมครับ จัดไปเลยครับ ต่อไปครับ นี่ครับ องค์นี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นวัดสตือท่าเรืออยุธยานะครับ ครับ อันนี้ก็ได้มาจากวัดเลยครับ ครับ วัดสตือเป็น บ้านเกิดของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ครับด้านหลังจะมีทั้งปั๊ม และไม่ปั๊มนะครับบางองค์จะมีปั๊ม ครับบางองค์ก็ไม่มีบางองค์ก็เลือนครับ นี่ครับผมได้มาหลายองค์ครับ นี่ครับคู่กันเลยครับนี่ครับ อันนี้แน่นอนเลยครับจากวัดสตืออำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ อันนี้ผสมผงเก่าด้วยนะครับ ครับผสมผงเก่า นี่ครับองค์นี้มีครับองค์นี้มีปั๊มตานะครับองค์เมื่อกี้ไม่มีแต่ที่เดียวกันครับ ได้มาพร้อมกันได้ได้มาหลายองค์นะครับ ได้เก็บไว้หลายองค์เลยครับ ครับ คือ นี่ นี่ท่านดูพิมพ์ทรง พิมพ์องค์พระคมไหมครับ ด้านหลังเป็นยันอย่างนี้ครับนี่ครับ ครับ อ่านยันไม่เป็นครับผมครับบางท่านเห็นยันรู้เลยว่าที่ไหน แต่ผม ไม่ค่อยสันทัด แต่รู้ว่าพระแบบนี้ ใช่แน่ๆครับ ครับ ต่อไปครับนี่ครับ กี่ชั้นเนี่ยครับเนี่ย เก้าชั้นหรือเปล่าครับ ครับ ด้านหลังเป็นโอ้ สมเด็จ หลวงปู่บุตรดาถาวโรครับ ปั๊มตา ครับ ครับหลวงปู่บุตรดาเกจิ มีชื่อเสียงอีกหนึ่ง องค์หนึ่งรูปครับ นี่ครับอันนี้ก็อีกองค์นะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับพระแบบนี้ผมเห็นผมก็ต้อง ต้องเก็บนะครับเพราะว่า เราไม่รู้จักว่าออกที่ไหนแต่พระดูดีครับ ครับ ครับ บางองค์ไปเจอ ผู้ชำนาญด้านนี้เก็บสะสมอันนี้ สอบถามก็ได้ความรู้มาว่าอันนี้เป็นอะไร เป็นออกวัดไหนปีอะไร แต่บางองค์ ก็ลืมครับนานเก็บไว้หลายสิบปีนี่ครับ ครับ รายการต่อไปครับ อันนี้ผมก็เก็บที่ผมชอบนะครับองค์นี้ ท่านใด ชอบท่านใด ถูกใจพิมพ์ทรงเนื้อหาแบบนี้มาเลยครับมาจัดไปเลยครับนะครับ ครับ องค์นี้ผมเก็บที่ผมชอบนะครับ ครับ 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 ต่อไปครับ นี่ครับ องค์นี้ ผมเห็น เนื้อหาแล้ว นะครับผมเห็นเนื้อหาแล้วผมก็เก็บเลยครับแบบนี้ครับ นะครับเนื้อเก่าๆหนึบๆมันๆนี่ครับด้านหลังครับ ขอบข้างครับ นะครับ นี่ครับมาแล้ว นี่ครับ นี่ผมเช่ามาจากวัดเลยครับ นะครับ นะครับแตกลายงาครับ ท่านไปดูได้เลยครับในหนังสือพรีเชียส โปสเตอร์ พระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์แตกลายงาของท่าน อาจารย์รังสรรค์ต่อสุวรรณนะครับ สวยมากๆเลยครับองค์นั้นครับ สวยมากๆเลยครับ นะครับ ผมก็เลย อยากจะมีแตกลายงามั่งผมก็ไปเช่ามานี่ครับ ครับ ครับ เพราะอย่างเราคง แบบนั้นคงจะเอื้อมไม่ถึงนะครับแบบนี้ นี่ครับแบบนี้ใช้แทนได้ครับนี่ครับ ผมใช้พุทธคุณ เอาบางองค์ก็เอาแบบที่ชอบอะครับ อันนี้เป็นเนื้อดินครับฐานเขาเรียกฐาน ฐานขาโต๊ะหรืออะไรสักอย่างนี่ครับนี่ครับ นี่ครับอันนี้ดูความเก่าแล้ว มีอายุเลยครับ ครับ ครับ ครับท่านใดรู้จักมักคุ้นก็ อ่าต่อไปครับ อันนี้ก็ไม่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 รู้ว่า ใช่หรือไม่ใช่ครับแต่ว่า เป็นพระบ้านเกิดนะครับ เห็นก็ จะยุคหลังหรือยุคแรกผมไม่รู้ครับผมมีเป็นหลวงพ่อเงิน ผมเก็บหมดนะครับ ครับ พระเจ้าห้าพระองค์ครับ ไม่รู้ปีไม่รู้ว่ายุคไหนนะครับ ถูกใจจัดไปครับถูกใจมาจัดไป ต่อไปก็เป็นสมเด็จนี่อีกองค์หนึ่งครับซึ่ง มีความเก่า พิมพ์ทรงคมชัด แต่ไม่รู้ที่ครับ อ้าว องค์นี้นี่เองที่มีตะกรุดอ๋อองค์นี้ผม หลวงปู่แพ้วครับ ปู่แพ้ว นะครับ ปลดหนี้กำแพงแสนวัดลังหมันครับหลวงปู่แพ้วครับ นะครับโอ้องค์นี้หลวงปู่แพ้วครับขออภัยครับไม่ได้เห็นข้างหลังครับมีตะกรุดไม่ทราบเป็นโลหะอะไรนะครับตะกรุดครับ นะครับมหาลาภร่ำรวยแม่ องค์นี้นี่ ครับ ต่อไป อันนี้มีเส้นมีจีวรด้วยครับ นะครับ หลวงหลวง อ่า ครับดูครับ หลวงปู่บุตรดาครับหลวงปู่บุตรดาถาวโรติดจีวรด้วยครับ พระเกจิดัง ครับวัดกลาง ชูศรีเจริญสุข นะครับ ครับ ปู่บุตรดาครับ ต่อไปเป็น อ่าเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ ก็อยากให้ท่านดูเก่าไหมครับเก่าโดนใจไหมครับ นี่ครับ ด้านหลังมีตัวหนังสือ ตัวเล็กมากเลยครับ นี่ครับ ท่านใดรู้จักมักคุ้น มีมุมมีทางก็มาจัดกันเลยครับ โชคใครโชคมันนะครับ ใครรู้จักมากก็ได้เปรียบไปครับ ครับ เป็นแบบนี้ครับ หลังยันแบบนี้ครับ ต่อไปอ่ามี ปากน้ำผมเก็บไว้เยอะครับ แต่รุ่นแรกนี่ รุ่นแรกนี่ไม่ ไกลเกินฝันครับ ผมเก็บรุ่นหลังๆครับ นี่ครับ เก็บก็ชอบเหมือนกันครับ นะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ เก็บก็ชอบครับ ครับ องค์สุดท้ายครับ นี่ครับ เป็น นี่ครับ องค์เล็กๆนะครับ ท่านใดทราบวัดไหนปีใด ท่านก็จัดนะครับ ผม เก็บอย่างเดียวครับ นะครับ ดูพิมพ์ทรงสวยๆเนื้อเก่าๆหนึกๆแน่นๆ ผมก็เก็บนะครับ ครับ นี่ครับ ครบทั้ง ยี่สิบแปด องค์ ยี่สิบแปด รายการสำหรับ อี พี นี้ครับ อี พี นี้จัด เป็นสมเด็จเป็นพระสี่เหลี่ยม ทรงชิ้นฟักมีหลาย วัดหลายเกจิอาจารย์นะครับ ถูกใจทักทายมาได้ เอ ดี ยู แอล แปดเก้าแปดเก้า โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สาม หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ไอ ดี ไลน์ ทักทายเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ถูกอกถูกใจก็เช่าหาบูชากันไปครับ สองร้อย บาททุกองค์ส่งให้ฟรีครับ ก่อนจะจบ อี พี นี้ผมฝาก กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนเป็นสัญญาณ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ขอย้ำว่าผม ทำจริงตั้งใจทำครับ ส่งจริงครับ ขายจริงส่งจริง ไม่ใช่มิจฉาชีพ ไม่ใช่หลอกลวงครับ ท่านที่อุดหนุนผมไปเช่าหาผมไป ผมก็ขอขอบคุณครับ ขอบคุณอย่างสูง สำหรับ อี พี นี้ผมขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ อี พี หน้า อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเตือน เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง สุขภาพดี ร่ำรวย ร่ำรวย ปลอดภัยทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับผม